หมอการ นิมิตสุข พลังแห่งนิมิตนำพาสุขและความมั่งคั่ง ตุลาคมนี้สำหรับคนเกิดวันเสาร์ชีวิตคุณเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ผ่านพายุมาแล้วหลายรอบ กิ่งบางกิ่งหัก ใบบางใบปลิวหายไป แต่รากของคุณยังอยู่และยังแข็งแรง เดือนนี้ฟ้าบอกคุณว่าได้เวลาพักใจ และเริ่มสร้างรากใหม่ให้มั่นคงกว่าเดิม ธรรมชาติของคนวันเสาร์ผู้ที่มีหัวใจมั่นคง อดทนและจริงจัง เดือนนี้จักรวาลส่งสัญญาณว่าถึงเวลาที่คุณต้องหยุดพักบ้าง ไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ แต่เพราะคุณสมควรได้รับความสงบหลังพายุที่ผ่านไป เรื่องการงาน งานเดือนนี้ยังคงเดินไปได้ด้วยตามจังหวะ แต่ไม่จำเป็นต้องผลักหรือเร่งให้หนักเหมือนก่อน คุณควรหันมาจัดการพื้นที่ทำงานและพื้นที่ใจของตัวเอง เช่นปรับโต๊ะใหม่ เคลียร์งานค้างหรือตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป คุณจะเห็นชัดเลยว่า พอคุณหยุดผลักมากเกินไป งานกลับเดินไปได้เองอย่างราบรื่น เพราะบางทีสิ่งที่ทำให้งานติดขัดไม่ใช่เพราะภาระ แต่คือใจที่เหนื่อยของคุณเอง กับเรื่องการเงิน การเงินเดือนนี้มั่นคงไม่หวือหวา เหมือนสายน้ำที่ไหลเอื่อยๆไม่แรงแต่ไม่ขาด คุณพอจะมีเงินใช้ คุณพอจะเก็บได้เล็กน้อย สิ่งที่น่าสนใจคือคุณจะรู้สึกมีความสุขเวลาที่ใช้เงินกับสิ่งเล็กๆที่เติมใจ เช่น ซื้อของตกแต่งบ้าน ปลูกต้นไม้หรือเลี้ยงครอบครัว การใช้เงินแบบนี้แม้ไม่ทำให้รวยขึ้นทันที แต่ทำให้ชีวิตคุณมั่นคงจากภายในสำหรับเรื่องความรักคนโสด คุณอาจได้เจอคนใหม่ที่เข้ามาแบบไม่รีบร้อน คุยแบบสบายใจเหมือนค่อยๆรู้จักกันไปทีละนิด ความสัมพันธ์นี้อาจเริ่มจากมิตรภาพและค่อยๆกลายเป็นความรักที่มั่นคงสำหรับคนมีคู่ ความรักเดือนนี้อบอุ่นขึ้น เหมือนห้องที่เปิดหน้าต่างให้ลมอ่อนๆพัดเข้า ความกังวลที่เคยมีจะเบาลง ถ้าคุณกับคู่ให้เวลากันมากขึ้น บางทีไม่ต้องคุยเรื่องใหญ่ แค่ได้นั่งข้างๆกันก็ดีพอแล้วสำหรับด้านสุขภาพ สุขภาพเดือนนี้ต้องการพักผ่อนและการชะลอ คุณอาจเหนื่อยง่าย แต่ไม่ใช่โรคหนัก สิ่งที่ทำให้ร่างกายฟื้นเร็วที่สุดคือการดูแลใจ ถ้าคุณผ่อนคลายใจสงบ ร่างกายก็จะกลับมามีพลัง คำแนะนำ หมั่นเดินเล่นสูดอากาศหรือทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่แค่กิจกรรม แต่คือการบำบัดใจไปพร้อมๆกัน นี่คือพลังของคนเกิดวันเสาร์ประจำเดือนตุลาคม เดือนนี้ไม่ใช่เดือนที่คุณต้องลุย แต่เป็นเดือนที่คุณต้องหยุดพักและสร้างรากใหม่ เพราะต้นไม้จะเติบโตไม่ได้เลย ถ้ารากไม่ได้รับการดูแล ถ้าเรื่องนี้มีค่า อย่าลืมส่งต่อให้คนที่คุณรัก เพื่อให้เขาได้เรียนรู้การพักใจและสร้างพลังใหม่ไปพร้อมกับคุณ หมอการ นิมิตสุข พลังแห่งนิมิต นำพาสุขและความมั่งคั่ง พบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีครับ